ฉันบอกส้มหยุดส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกันฉันโดนงูรัดฉันร้องกรี๊ดเลยอันนี้เมาหรือเปล่าเนี่ย อหย่างงอ
จารย์ขุน
ครับผม
ไอ้นี่มันเดือนธันวาไหมเหรอ
ใช่ครับเดือนธันวาจะเข้ามกรา
เดือนธันวาแล้วที่ไหนเขาบ้านไหนเขาจุดบั้งไฟดูดิ
โอ้ยไอ้นั่นมันจะรวด
ฮะ
มันจะรวดครับมันมาแม่นบังไฟ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าขุนทองหุยหาหุยหา
สวัสดีครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับอาจารย์
อยู่ที่ห้วยเสนงครับผม
ห้วยเสน่ห์นี่อยู่จังหวัดไหน
จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์
อืม
มาสุรินทร์ต้องกินสุราไหม
ก็ต้องกินครับเพิ่งออกเพิ่งออกข่าวล่าสุดเองครับงานงิ้ว
แล้ว เออเออเอองานนี้ว่าเห็นดราม่ากันผมเห็นอยู่ในโหนกระแสเป็นไงบ้าง
อ่า ใช่ครับ ไอ้นี่ไม่เปิดรายการเหรอครับมีชื่อรายการไหม
รายการเหรออ่าจริงๆแล้วเป็นรายการหากินทั่วทีปแต่วันนี้ไม่มีอะไรกินก็เลย
อ่าโอเค
ไม่เอาไม่พูด
ปกติผมจะเป็นพิธีกรรายการนะครับผมจะไปสัมภาษณ์แต่ว่า
แต่วันนี้ไม่ปกติ
วันนี้ไม่ปกติครับ วันนี้พี่ชายเขามาขอสัมภาษณ์ผมนะครับ
เออ
ก็จัดเลยครับอ่ะ
จะขอสัมภาษณ์จารย์ขุนหน่อยอ่าในฐานะบุคคลมีชื่อเสียง
ว่า โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ในจังหวัดสุรินทร์
ขนาดนั้นเลยบอ
เออเป็นคนดังครับคนดัง
อ่ะ ดังดังหยางดังไฟ
ดังไฟ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นไปออกรายการรายการหนึ่ง
อืม
กับคนดัง
กับใครครับชื่ออะไรไปเยอะคนดังไปเยอะมากเลย
นะ บ่
ไปเป็นสิบแล้วเนี่ยไม่มีเวลาลงเลยครับถ่ายมาเยอะมาก
ไม่แต่ผมเห็นผมจำได้อยู่คนหนึ่งแล้วก็รู้จักรู้จักอยู่คนหนึ่งเคยเห็นเขาในรายการอะไรนะส้มหยดส้มหยดอะไรเขาชื่ออะไรนะ
อ๋อแม่สิตางบัวทอง
อ๋อ นั่นแหละ
เนี่ยมันจะกิ้ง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 ความตกใจหยุด เฮ้ย
แต่ถ้าที่อยู่พาดกหลังบ้าน แบบว่าคนจีนมันมีพื้นไม้ราบไป โซนกลิ้ง ฉันบอกส้มหยุดส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกันฉันโดนงูรัดฉันร้องกรี๊ดเลยอันนี้เมาหรือเปล่าเนี่ยอหย่างงอ
เหมือนเลยวะอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอม
คือ เอฟ ซี น่ะชอบเวลาผมถ่ายคลิปแบบเนี้ยแล้ว
เออ เออ
เอฟ ซี มันชอบแท็กแม่สีตางมันชอบส่งมันชอบเอาไปมันชอบเอาไปโพสต์กันอะไรเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้เจอแม่สีตาง
อ๋อ เออเออ สรุปแล้วก็เลยต้องตามหารักแท้ไปถึงกรุงเทพ
<laughs> ไม่ใช่รักแท้
บอกเอาตามหาเนื้อคู่
อ่าก็ไปเจอแม่สีตางแกใจดีนะ
บอก
ตอนแรกเราก็กลัวกลัว
เออ
อ่าแกใจดีให้ทำอะไรแกก็ทำใจดีมากแม่สีตาง
บอก เออแต่เงาเสียงนี่มันเป๊ะนี่นะ
ก็ก็ฝึกมาระยะหนึ่ง
สุดลายแถว
ผมว่าพี่เมานะเนี่ยเมาหรือเปล่า
ไม่เมา
นี่ก่อนถ่ายนี่ดำไปกระป๋องหนึ่งรวมไม่ได้ฟิล
ปกติ ปกติ
อ่ะ
ปกติจันขุนเขาจะเป็นอ่าคนดำเนินรายการแต่วันนี้เขาไม่ไม่ปกติ
เริ่มการ อันนี้ไม่ปกติครับ อันนี้ดูดเนื้อมาก่อนหรือเปล่าครับ
เปล่า แล้วตอนนี้ยังยุ่งอยู่กับน้องสิบเจ็ดอยู่ไหม
ไอ้นั้นคนละคนครับ
เอาวะ
ไอ้นั้นไม่ใช่ครับไอ้นั้นสมรัก
คนละคนวะ อ๋อเออเราเป็นยังไงผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยช่วงนี้
อ่า ก็ผมว่าเรื่องเนี้ยผมไม่น่าเป็นห่วงผมว่าพี่น่าเป็นห่วงกว่าผมนะ
เอายับแล้วตายหาเลยทีนี้ อืม
เด็กที่จะเห็นมีลงรูปกับสาวเยอะแยะเลยก็ระวังเลยนะครับเวลาก่อนจะนัดสาวไปไหนก็ต้องขอดูบัตรประชาชนก่อนนะอันตรายทุกวันนี้
อ๋อถ้าเขาปลอมบัตรทำไง
ก็ที่โดนก็ปลอมบัตรนี่แหละ
เออใช่ไหม <laughs> นี่แหละ
<laughs> ก็คือไปเที่ยวเนาะอันนี้พูดแบบ
เออเอออ่ามุมมองของอาจารย์คุณว่าไง
กลางๆนะ อ่าพูดพูดมุมมองเนาะคือกูไปเที่ยว
อืม
กูไปเที่ยวกูก็เมากูก็บ้างเล็กน้อยใช่ไหม
เออเออเออ
ก็มีสาวมาชนแก้วเป็น เอฟ ซี ชอบเรา
เออ
อ่าชอบเราขอถ่ายลงถ่ายรูปอ่าจะพาเราไป พาไปต่อเราไม่ได้ไปฉุก
เออไปกินข้าวต้มเออ
เราไม่ได้ไปฉุกกระชากลากเข็นแล้วก็ไปแบบเต็มใจนะ
เออ เออ
ตื่นเช้ามาออกข่าวเลยเว้ย
เออ โอ้ตกใจเหมือนกันเลยเนาะ
อ่าตกใจตกใจ
แล้วใครเขาจะคิดว่าเด็กสิบเจ็ดอยู่ในผับเนาะ
ก็อยู่ก็เข้าผับได้แล้วมันก็ต้องบรรลุนิติภาวะ
ใช่ไง
อ่าประมาณนั้น
เป็นผมผมก็ไม่รู้นะว่าสิบเจ็ดเนาะ
อ่าว่าทุกเด็กตัวนี้มันตัวใหญ่มันแยกไม่ได้ครับ
เด็กสิบเจ็ดมันจะ เออมันจะไปอยู่ในผับได้ไงแล้วเด็กทุกวันนี้เด็กนักเรียนมันไว้ผมยาวด้วยนะ
ได้ผมยาวใช่ครับ
มันเป็นสาวบางคนนี่มันแต่งคนไหนแต่งตัวเป็นหน่อยนี่มันโอ้ยมันเหมือนเด็กมหาลัยเลยนะหน้าประถมนมมหาลัยที่เขาเรียกกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ไม่ทุกวันนี้เด็กมันยังพวกครูไปฝึกสอนเนี่ยยังตัวเล็กยังเด็กนักเรียนยังแก่กว่าก็มี
เออใช่เออแต่ท่านสมรักพี่สมรักแกก็
ใช่ครับ พลาดไปแล้วแหละ
พลาดนะพลาด
ครับก็รอดูต่อไปครับคดีความเป็นไงไม่ก้าวล่วงศาลครับก็เราก็ติดตามข่าวเป็นยังไงแบบไหนเนาะ
อืมอืม อืม เออแต่
มีประเด็นไหนอีกไหมครับนี่
เอ๊ะอาจารย์ขุน
ครับผม
ไอ้นี่มันเดือนธันวาไหมเหรอ
ใช่ครับเดือนธันวาจะเข้ามกรา
เดือนธันวาแล้วที่ไหนเขาบ้านไหนเขาจุดบั้งไฟดูดิ
โอ้ยไอ้นั่นมันจะรวด
ฮะ
มันจะรวดครับมันมาแม่นบังไฟ
อ้าวบ่
<laughs> ครับผม
ทำไมเหมือนบั้งไฟเนี่ย
บอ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 
สำหรับอาจารย์ขุนนะเจ้าขุนทองมือหาเนี่ยผมก็ได้ยินชื่อเสียงมานาน
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ก็ก็อยากทราบที่ไปที่มานิดหนึ่งว่า
อืม
เป็นคน ดั้งเดิมหรือภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนอยู่ที่ไหนที่สุรินทร์เลยหรือเปล่า
คนกรุงเทพ
จริงเหรอ
กรุงเทพโดยตรงเลย
โดยตรงเลยสุรินทร์ปกติสุรินทร์เขาพูดภาษาเขมรนะเขมร
อืม ขแมรไม่ได้
พูดได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ใช่ครับ
จริงบ่
ผมคนกรุงเทพเลยแต่ว่ามีเพื่อนอยู่แถว
อ๋อ
สุรินทร์แถวเขมรไปเรียน
ฟัง ฟังออกไหมเวลาไปโรงเรียนเจอเพื่อนเขมรด้วยกัน
ยิสดับไม่ออกเลยสดับยากมาก
บอกยังยังมะพร้าวเนี่ยเขมรเขาเรียกอะไร
ครับ โดง
โดง
แต่เรียนมาแต่ผมไม่รู้หรอกแต่ผมเรียนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อฟังจากเพื่อนมาอย่างเงี้ยบอก
ฟังจากเพื่อนมาโดง
มะเขือ
มะเขือตรอบ อ๋อผมเรียนมาก็บอกว่าเรียนมาผมผมไม่รู้เลยผม
อ๋อ อ๋อถ้าน้ำพริกมะเขือ
โบะตรอบ
อ๋อถ้ามะม่วง
อืม สวาย
อ๋อสสตรอเบอรี่
โอ้ยากไม่ได้เลยอันนี้
บ้า
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นัดกันเมื่อกี้ มันไม่มีตรงนั้นกันเมื่อกี้นี่แหละ เออ
อ่างน้ำนี่เขาเรียกอะไร
สตึงโอ
สตึง
รอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อเออเก่งนะเรียนในใดภาษานะ
โอ้เรียนได้หลายภาษาครับ
อืม
อันนี้คืออะไรเรือเบียร์เหรอครับ
เปล่า เออเก่งเก่งเก่งแล้วอาจารย์ขุนนี่ก็เห็นเล่นดนตรีรับงานมีผลงานเพลงมีของตัวเองอยู่หลายคนเอาช่วยกันด้วยแม่โอ้ย
ครับ ไอ้นี่คนที่ไหนนี่เป็นคนที่ไหนสำเนียงลาวทำไมตกใจเขมร
คนทุกที่เลยอยู่ที่ไหนก็คน
เอาเอาใหม่คำถามอะไรนะครับเมื่อกี้นี้
อาจารย์ขุนนี่เรียนนี่จบที่ไหนมหาลัย
เนี่ยสรุปคุณพี่จะถามเรื่องผลงานหรือเรื่องผมจบที่ไหน
เออเออเออ
<laughs> จูนหน่อยสิไอ้บอล
ฟังเดียวเองกัน
<laughs> เอา
อ่ะ
ผลผลงานเพลงล่าสุดก็พระอาจารย์เคก็ทำกับคุณพี่นี่แหละ
เออ เอออ่า
คือถิ่นฐานอารยธรรมไม่ทำกันดี
โอเค
ค่ายทีม เอส Studio อ่าน้องโยเป็นโปรเจกต์ของน้องโย
เออ เออเออโอเค
น้องโยนี่ก็เมียเยอะเด็กก็ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
<laughs> ส่วนเรื่องจบก็จบจากราชภัฏสุรินทร์คอบอดนตรีเลยอ่า
เออแล้วทำไมเขาเรียกอาจารย์ขุนอาจารย์ขุน
เขาอาจจะให้เกียรติเพราะว่าเคยเป็นครูเคยเป็นพนักงานราชการ
อ่ะ อ๋อ อ๋อนึกว่าเป็นพระอาจารย์
บอครับลาแต่ว่าออกจากครูแล้ว
ไม่เห็นร้องเพลงพระอาจารย์แคร์ <laughs> แล้วแล้วผลงานอ่าให้ติดตามทางช่องไหนบ้างอ่ะ
พระอาจารย์เค อ๋อ ช่องทางการติดตามก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook TikTok ไอ จี YouTube อ่าเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลยตรงนี้นะอ่าเจ้าขุนทอง
โอเค แล้ว เบอร์โทรด้วยนะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์ขึ้นเลยไม่อยากจะพูดเบอร์โทรเดี๋ยว
เออ
เอไอ
เออ
มันจับเดี๋ยวให้ขึ้นเป็นเบอร์โทรอย่างนี้ก็ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคอลเซ็นเตอร์โทรมา
<laughs>
<laughs> เออ
สามารถติดต่อการแสดงได้เลยครับ
อ๋อ
ส่วนผลงานล่าสุดก็อ่าเยอะเลยเป็นรายการทีวีอ่าสัมภาษณ์แม่สีตางก๊อตสุทธิรักษ์ฮายอนโอปป้าเฉินชายพิเศษเนียงกระมมเสราะสเรสเรนอู้เยอะเยอะถ่ายเยอะเยอะมากถ่ายเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงเยอะมากเลยครับ
อืม อ๋อ เยอะ อ๋อแล้วอาจารย์คุณก็ยังรับงานอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้
ยังรับงานอยู่ครับค้างคืนพันห้าบ้าไม่ใช่
อ๋อ อ๋อรับงานแล้วชั่วคราวเลย
<laughs> ชั่วคราวหนึ่งพัน
โอ
พูด้เล่นไม่ใช่
ราคาดีราคาดีนะอ่าโอเคครับวันนี้ก็อ่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ครับ อ๋อขอบคุณมากๆครับ
เออขอบคุณมากครับที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เจ้าขุนทองหุยหาหุยหา
อันนี้สรุปได้ชื่อรายการยังครับนี่
ไม่ได้ครับ
<laughs> โอ้ชื่อรายการยังไม่ได้
รายการ
อืม
รายการอะไรวะสัมภาษณ์ริมน้ำแล้วกัน
เอ่อสัมภาษณ์อุ้ยถ้าสัมภาษณ์ริมน้ำ อี พี อื่นมันต้องริมน้ำหมดนะ
บ่ อ๋ออ้าวไม่เป็นไรวันนี้
โอเค ประมาณว่ามันเป็น อี พี ที่คุยเล่นสนุกสนานครับถ้าใครอยากดูแบบมีสาระคุณก็ไปดูช่องอื่นถ้าคุณอยากแบบไม่มีสาระก็มาดู
เออ เออ มาช่องนี้
นี่ช่องทอมมี่ฟรีสไตล์อ่าฟรีสไตล์ทอมมี่
เออ ทำมีฟรีสไตล์
อ่าทอมมี่ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์ไงอยู่ที่ไหนก็ได้เออ
อ่าที่ได้อ่าก็ถือว่าเป็นรายการ talk ของทอมมี่ก็ได้
ใช่
อ่า talk ทอมมี่ฟรีสไตล์นี่ตั้งชื่อเลยเป็นเหมือนชื่อเพจเลยเนาะโอเคนะครับวันนี้
ฟรีสไตล์ ใช่ โอเค โอเคครับ
ครับ
ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย